Welcome to KOT GREEN Channel วันนี้เราเปลี่ยน location มาที่ทะเลนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจมาทำอาหารบนชายหาดกัน เดี๋ยวตอนนี้เรามาสำรวจพื้นที่ก่อนว่า เราจะไปทำอาหารตรงไหนกันดีนะ เพราะว่าตรงนี้ดูดิโอ้ยมันทำอาหารได้หมดเลยเว้ยทุกที่ ซึ่งมันสวยมากๆ แล้วทีนี้มันมี location หนึ่งที่ฉันสนใจมากๆ แต่ว่าเนี่ย เฮ้ย มันน่ามาตั้งแคมป์ตรงนี้นะ แต่ว่าขยะมันเยอะมากๆเลย มันไม่น่าจะทำอาหารกินแล้วมันจะอร่อยหรือเปล่า เนี่ยถ้าเรามีเปลอะคือแบบผูกเปลนอนได้สบายเลยเว้ยตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบกิ่งไม้แห้งที่เราสามารถก่อไฟตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน ฉันว่า location ตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการทำอาหารสักเท่าไหร่เพราะว่ามันสกปรกมาก แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน location ไปที่อื่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปตรงไหนกันดี เรามีของเตรียมมาทำอาหารด้วย ซึ่งอ่ะเรามีคนขนของให้ มีคนยกของให้ อันนี้เราจ้างมาเป็นพิเศษนะนี่ อันนี้คือคนยกของของเรา
สวัสดี
อันนี้คนยกของอะหา
สวัสดีครับผมชื่อ
เอ้ย
เจมส์ครับ
เจมเหรอ
เจมส์มาช่วยพี่ก๊อตครับ
อันนี้ อ๋ออันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้
ชื่อพี่เมย์ไงชื่อพี่เมย์ไง
อ๋อพี่เมย์เหรอ
ถือรองเท้าให้ด้วยนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารตรงเวิร์กนู้นกันที่มีโขดหิน
ได้
โอเคไปช่วยถือไปยาย ลองทำตรงนี้ไหม
ได้เลย
แต่ตอนนี้เจ็บตีนมากเลย
เจ็บท้องมาก
หินมันเจ็บนะสิ
ใช่แล้ว
เฮ้ยนี่มัน
ปืนนี่ด้วยนะ
ลูกอะไรเหรอ
นั่นน่ะสิ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
เหมือนมันจะกินได้หรือเปล่ามันเป็นผลไม้ป่าหรือเปล่า
มันน่าจะเน่าแล้ว
โอ้โหแห้งเลย
โอ้ยไม่เหลืออะไรเลย ใส่พริก5 เม็ดพอกว่าจะเผ็ดฮะ
5 เมตร
หรือว่าพี่อู๋ต้องเอาตัวอย่างน้องเจมส์บ้างนะ น่ารัก
ดูเป็นคนเรียบร้อยเนาะใช่ไหม ฮะ
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
เฮ้ย เจมส์อย่าไปทำอย่างนั้น
อะไร ได้เลย
นั่งลงนั่งลงนะ โอ้ย ความรักความเมตตา
เฉียบตีน มา
พริก5 เม็ด
เอาพริก5 เม็ดเอามีด ระวังนะมันคมมากครับ สาบานว่าหั่นเป็น
มันแตกอยู่แล้ว
อ๋อมันแตกอยู่แล้ว
ใช่
อย่าเฉือนอย่างนั้น
เฮ้ยน่ากลัว
อย่า
อยู่ทางการกินต้องหันเป็นอาเม
เอาช้อนตักไข่แดงเอาแต่ไข่แดงนะพี่เมย์
อ๋อได้ เอาแต่ไข่แดงแล้วเอาแล้วไข่ขาวอ่ะ
ใช่เอาใส่นี่ไข่ขาวแยกใส่ถ้วยไว้นี่ตักไข่อู้ไข่แดงอู้เนื้อ โอ้
ไข่แดงใหญ่มาก
สีดิใช่ เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้อง
หนูทำเป็น
ก็รู้เลยว่าทำเป็นแต่เมื่อกี้มันผิดไง จะเฉือนมือตัวเองอยู่แล้ว โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ฝาหม้อเป็นรอยหมดเลย
อะไรมอเรา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาล้างปลาหมึกกันก่อนนะดูสิฉันเตรียมปลาหมึกมาตัวใหญ่เบิ่มมาก
ตัวใหญ่มากเลย
กี่ตัวเนี่ย
ใช่แล้ว
ใหญ่เหมือนพุงพี่เลยนะ
โอ้ยดูดิพุงใหญ่กว่า นี่ดูตัวดิ
โอ้น่ากินจัง
ดูสิทุกคน
มันคือหมึกหอมหรือหมึกกล้วยนะหมึกหอมนะ
หมึกกล้วยหมึกกล้วยนี่มันจะมีกระดูก
เอาไปอะไรอ่ะ
กระดูกข้างหลังมัน
สันหลัง
ใช่
เชือก
ยะ
โอ้
ฮะ เอามาเอ้ยมันเปื้อนนะเอามาทำไมเราโอ้
ไปว่าน้องเขาโอ้โหทำผิดก็ปกป้องด้วย แปลกๆนะ
หมดยังนี่
君の虜に
เดินหน่อยเจ๊
อ๋อได้อยู่
เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวฟ้องอาอูนะ
ขอโทษอาเม
ได้เลย
มาทุกคนเราจะ เลย อันนี้เราจะมาหั่นปลาหมึกกันทุกคนนี่ดูสิ
นี่เขียงบ้านพี่เหรอ
นี่แหละเขียงบ้านฉัน นี่เราจะมาหั่นปลาหมึกกันก่อนนะทุกคนให้เป็นชิ้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องปรุงต่อไป
เหมือนเราต้องรีบทำนะเพราะว่า มีคนร่วมโต๊ะมาเต็มเลยเนี่ยพี่ก๊อตดูดิ
ไม่ใช่อะไร <laughs> มันหั่นยากมากเลยมีกรรไกรไหมแล้วมีดมีอันเดียวด้วย อ่ะเนี่ยได้แค่3 ชิ้นอยู่เลย
บรรยากาศตอนนี้คือดีมากเลยโอ้ my god โอ้ my god สวยมากตอนนี้มันมีแดดแต่ว่าฝนก็เหมือนมีท่าทีจะตกด้วยนะพี่ก๊อต
ใช่แล้วเราไม่ต้องกลัวหรอก
อู้
อยากเล่นฝน
หินมันจะกิ้งมาทับเราไหม
อุ้ยไม่
ไม่นะ
ไม่ถ้าอยู่ตอนดึกนี่คือทำฟืนได้เลยนะ
ง่ายเลยนะเพราะว่ากิ่งไม้พวกนี้มันตายแล้ว
ใช่
เราจะก่อไฟด้วยฟืนดีไหมเราไม่เอาเตาแก๊สด้วยไหม
แต่ว่าวันนี้เราไม่อยู่ดึกนะ
เอา ดูบรรยากาศด้านหน้านี่สิโอ้โหสวยสุดๆเลย
ก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวเราทำอาหารกินเสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
หนูใช่ไหม
ผมไม่ได้พูดถึงป้าหรอก เคยกินหญ้าเหรอ
หิว
อ้าวใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้แล้วอีกหลายตัวเลย
2 ชั่วโมง
วันนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยซื้อมากี่ตัว
ซื้อมา4 ตัวเอง1
โอ้
กิโลเต็มๆเลย
1 กิโล4 ตัว
เราต้องทำเสียงน่ารักน่ารักด้วยเหรอ
ใช่
สุดยอด
อ้าวเฮ้ย
ขอโทษที
เอาล่ะตอนนี้อาเมียก็หั่นปลาหมึกเสร็จแล้วนะ คนอื่นไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ นั่งเฉยๆอ่ะ
ใครกันแน่
อะไรก่อไฟเลยก่อไฟ
ก่อไฟแบบนี้หรือว่าเอาแบบเตาแก๊ส
เอาแบบเกาแก๊ส
เอาแบบ
เธอเป็นคนบ้านใดวะเออนี่
โอ้ยระวังระวัง
โอ้ เกือบแล้วจะสุกแล้ว
มา
หมายถึง
ค่ะ
ไฟแรงมากทุกคนเดี๋ยวเราต้องเอาไข่เค็มมาทำตัวซอสก่อน
นี่ไข่เค็ม
โอเคทุกคนตอนนี้หม้อร้อนแล้วเราจะใส่ไข่เค็มลงไปให้หมดนี่อุ้ยเสียงอะไรวะเสียงเหมือนไฟช็อตเลยโอเคก็ใส่น้ำมันหอย
ใส่เยอะๆเลยได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนี่
โอ้โหมันเดือดแล้ว
ใช่หม้อเราจะได้ไม่ร้อน
โอ้ my god
เออว่ะพี่เมย์ฉลาดมากเลยอ่ะ เราจะคนมันไปนะจนกว่าไข่แดงมันจะแตกทุกเม็ดทุกไข่ทุกฟองโอเคต่อไปเราจะใส่ไหนวะนี่ซอสปรุงรส
เอ้ย
ลงไปโว้
รสดี
แล้วดีใส่เทเลย
เยอะไหม
แล้วตามชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยพอแล้วผมร่วงนะ
กันหายใจไว้กันหายใจไว้ เราจะใส่พริกไทยลงไปนี่เพิ่มความฉุน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงก็เข้าไม่เลิกเลยนะมึงออกเถอะ
อุ้ยหอม โอ้มาแล้ว
มันเริ่มเป็นซอสแล้วพี่เมย์ขอพริกเผาหน่อยค่ะ
หนูอยากให้เอาเยอะไหม
2 ช้อน
โอ้โห
เอาอีกไหม
โอ้โหมันใส่2 ช้อนอะพูนๆอ่ะ
เยอะไปไหม
มันก็เยอะอยู่
เค็มก้น
เอาแล้วน้ำมันไม่ใส่เหรอ
น้ำมันเดี๋ยวใส่อีกทีนึงแป๊บนึงรอให้มันแตกดีๆก่อนนะ
ไปมันแรง
เข้มข้นขอปลาหมึก
ปลาหมึก
ลงเลย
จ้า
โอ้คลุกไปเลย
นี่กินไข่
กินไข่ อุ้ยทุกคนตอนนี้มันเดือดแล้วบุรุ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 
ใส่ผักเลย
เราจะเพิ่มสีสันลงไปทุกคน
ด้วยเลย
ว้าวไปเลยเทไปเลย
ในที่สุดก็มีสีสันแล้ว
ทีนี้รอให้ผักสุกนะทุกคนตอนนี้ปลาหมึกของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกัน
ปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
โอ้โหความแบบเข้มข้นของน้ำซอส
นี่หนูถือให้มา
ดูดิ เป็นไง
ว้าวโอ้ ได้กินอาหารทะเลแล้วก็กินอาหาร
ทะเล
สุดยอดเลย เฮ้ย
ใส่ยูนินด้วย
ได้
เก่งมาก
โอ้
โอ้ย
ร้อนร้อนร้อน
น้ำมันยังเหลือทุกคน
โอ้ยร้อนร้อนร้อนเอาเร็วเร็วเร็วเอาเลย
ได้อยู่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 
โอ้โห น่ากินมากเอาล่ะ อะไร
เสียงเจ้าทำไมเสียง
แต่งหนุ่ม
ทำไมเสียงนี่มันคุ้นๆ
ทำไมแต่งหนุ่มไวจังอ่ะ
ก็โตแล้วอ่ะอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่ามีช้อนไหมเนี่ย
อ่ะช้อน แจกอาวุธ
ชิมก่อนนะ
เฮ้ยร้อนไหม ร้อนไหม
อร่อยหัวก็อร่อยค่ะข้าวสวยจริงๆเหมือนที่พี่เมย์บอกเลยเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ร้อน เอา
อะ
อ่า โอ
อุ้ยเราไม่เห็นหน้าตอนเธออร่อยเลยอ่ะ
้
ขอเห็นหน้าได้ไหมอ่ะ
โอ้ โอ้
เฮ้ยปลาหมึกเต้นในปาก
โอเคทุกคนรู้ไหมว่าทำไมหมึกผัดไข่เค็มที่นี่ถึงอร่อยเราใช้ปลาหมึกที่ไปซื้อมาที่เขาจับสดๆขึ้นมาเลย
ใช่
มันจะกรอบเนื้อมันจะกรอบนุ่มพอเราไปทำอาหารน่ะมันจะอร่อยแล้วเวลาเอาไปทำซอสไข่เค็มอย่างเงี้ยซอสอะมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเว้ย
มันจะซึมง่ายกว่าที่มันไม่สดเหรอ
ใช่มันจะซึมใช่มันจะซึมง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปลาหมึกไม่สดน่ะเวลาเราไปคลุกกับซอสไข่เค็มอะตัวซอสอะมันจะไม่เคลือบเนื้อ
แล้วมันต่างกันไหมถ้าแบบถ้าเอาไข่เค็มขาวกับไข่เค็มแดงลงพร้อมกันอ่ะ
ถ้าไข่เค็มขาวลงไปอ่ะมันจะเค็มเพราะปกติไข่แดงเค็มอ่ะมันเค็มอยู่แล้วใช่เนี่ยดูสิทุกคนตัวซอสอ่ะมันเคลือบเนื้อไปเลยเว้ย
อ๋อ
โอเคมา
เชิญ
เดี๋ยวเรากินกันตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันต่อนะตอนนี้ร้อนมากเลยอ่ะอยากถอดเสื้ออยากโชว์บิกินี่
ใช่ พี่เดียวมันจะไปกันนี่มาได้เหรอ
ไม่เตรียมไม่เตรียม ไป ตอนนี้เรากินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอ้ย เฮ้ย มีผู้บุกรุกว่ะ
เฮ้ย
มีผู้บุกรุกมา
พี่ปื้กับพี่แป๊งมา
เฮ้ย เดี๋ยว เมาเรือ ไหวกันไหมอ่ะ
ไม่ติงนัง
ฮะ เฮ้ย
เอาแล้วน้องเจไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊มันกลับบ้านไปแล้วให้แม่ไปรับ
อ๋อเร็วจังวะ
อันนี้ไปเล่นอะไรกันนะ
ไม่รู้มันเนี่ยไปไหนกันมา
เฮ้ย
โห
สุดยอด
โอ้เกือบตาย
บอกแล้วไงเพราะปกติแล้วอ่ะพวกอ่อนแอมันก็สำเนียกตัวเองออกไปอ่ะมากับมาอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้สงสารนะ สมเพศสมเพศ
เอาปลามา มีของทำเหรอพวกมีดพวกอะไรอ่ะ
เอาก็นี่ไงเอาไปให้พี่กรณ์ทำนี่ไง
ฉันทำหมึกผัดไข่เค็มไปแล้ว
เอา ทำอีกสักเมนูหนึ่งแล้วกันๆพี่เอาดีเลย
ง่าย
กูขอแล้วพี่ ไม่ไหวแล้วทำไม่ไหวแล้วทำให้ปืนหน่อย จะอ้วก
ไม่หมึกผัดไข่เค็มยังเหลืออยู่เดี๋ยวอันเนี้ยเอาเก็บไปกินที่ฝั่งดีกว่าไหม
โอ้กินที่ฝั่งเหรอ กูตกมาทำไมกูตก มาทำไม
อย่าทำตัวอ่อนแอดิ
มีก่อนเลยนอนอยู่นี่ก่อน
5 minutes later.
น่าสงสาร
มันเมาเรือกันไอ้สองคนนี้มันเมาเรือกันแต่เขาหาปลามาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอาปลาสดจากทะเลนะครับไปย่างกัน
ได้เยอะมากอะ
โอเค
โอเคครับผมวิธีการง่ายๆนะครับเวลาเราอยู่ป่าเราอย่าเรื่องมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออาหารน้ำก็คือความเค็มนะครับมันไม่มีเชื้อโรคอะไรแบคทีเรียอะไรเยอะแยะมากมายหรอกเพราะว่ามันเป็นน้ำเกลืออยู่แล้ว โหตัวใหญ่มากเลยว่ะเราจะวางแบบนี้เลยอันนี้คือกระทะแบบ
ธรรมชาติ
ใช่จริงๆแล้วมันต้องย่างโดยที่เราเนี่ยมีไม้เสียบนะครับแต่เราไม่ได้กินหนังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมันสุกเราก็แค่พลิกนะครับแล้วเอาหนังออกแล้วก็ลอกกินเนื้อสดๆได้เลย
ใช่
แล้วเราจะพลิกมันยังไงอ่ะ
เอาไม้เขี่ยเอาไง
<laughs>
นี่ครับผมหน้าตามก็จะน่ากินแบบนี้
เพิ่มสีสันไง
ปลาคาโค
ปกติเราติดเกาะเราก็กินแบบนี้นะอะไร
ปลาคาโค
ปลาชาโค
ปลาชาโค
จานลอยแล้วเนี่ย
อยู่ที่มึงผัดไข่เค็มทำไมต้องมาย่างปลาให้มันกินวะ
เออ
จะเล่นน้ำหน่อย
ดูมันชิวนะ
ชิวนะ
เฮ้ยทำยังไงโอ้ยตะเกียบเหรอ
เฮ้ย จานมาเลยจานมาเล
น
ย
เลยตัวหนึ่ง
ี่
หนึ่งตัว
อันนี้คือความสุขกำลังพอดีของพวกเราเนาะทุกคน
แป๊บนึงนะเอานี้มา
โอ้โหนึกว่าทาน
ไปยัง
เดี๋ยว คิดคนเดียว
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่ง
อ๋อพริกไทยพริกไทย
ไม่บอกมันเป็นผงเกลือผงเกลือผงเกลือฮิมาลายันสีครีม
จริงๆแล้วอ่ะมันทำอย่างนี้ได้แต่แค่เรารีบไปจนมันตกดินแต่ว่ามันกินได้ มา
เอ้ยได้แล้ว
รสดีรสดีรสดี
ไปประมาณนี้นะครับทุกคนไปดูช่อง mr.pued ต่อ
โอเค
ช่องก็กินวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูแลน้องเจมส์ด้วยทำอาหารอร่อยไหมวันนี้
อะไร
เต็ม10ได้เท่าไหร่
ให้10
โอเค ขอบคุณมากที่ดูแลสองสาวของผม
ได้เลยเดี๋ยวก็ขอไปปิดคลิปตรงทะเลดีกว่านะทุกคนโอ๊ะคนโอ๊ะ
นะครับ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะปลาหมึกผัดไข่เค็มอร่อยมากๆและถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ฝากกดช่องเพื่อนๆของเราด้วยมีบอสเยลโล่ magalong maypink นะฮะมีตะปืนมีตะแปนแล้วก็อย่าลืมoaujun hi-end ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนบ๊ายบายจ้า